สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับคุณครูตะวันในรายการวิทยาศาสตร์น่ารู้ ในสัปดาห์ที่แล้วคุณครูตะวันได้พานักเรียนไปรู้จักกับหน้าที่และส่วนต่างๆของพืชไปแล้วใช่ไหมคะ ในสัปดาห์นี้คุณครูตะวันจะพานักเรียนไปรู้จักกับส่วนต่างๆของราก ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปพบกับพี่ไอเดียได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พี่ไอเดียจะพาน้องๆไปรู้จักกับรากกันนะคะ ไปดูกันเลย รากคือส่วนประกอบของพืชทำหน้าที่ยึดลำต้นติดกับดิน ดูดซับน้ำและแร่ธาตุเจริญเติบโตตามแรงดึงดูดของโลกลงสู่ดิน รากของพืชมีหลายชนิด ได้แก่ รากแก้วเป็นรากที่งอกออกมาจากเมล็ด โคนของรากแก้วจะมีขนาดใหญ่แล้วค่อยๆเรียวไปจนถึงปลายราก พบในพืชใบเลี้ยงคู่เป็นส่วนใหญ่ รากแขนงเป็นรากที่แตกออกมาจากรากแก้ว จะเจริญเติบโตขนานไปกับพื้นดิน รากฝอยเป็นรากที่มีลักษณะและขนาดโตเสมอกัน จะงอกออกมาเป็นกระจุกจากรอบโคนต้นแทนรากแก้วที่ฝ่อเสียไปหรือหยุดเติบโต พบในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเป็นส่วนใหญ่ ขนรากเป็นขนเส้นเล็กๆจำนวนมากมายที่อยู่รอบๆรากทำหน้าที่ดูดน้ำและแร่ธาตุนั่นเอง แล้วเพื่อนๆรู้ไหมคะว่า รากแบ่งออกเป็นสองระบบคือ รากแก้ว และรากฝอยนั่นเอง รากแก้วเป็นรากหลักเจริญเติบโตได้เร็วขนาดยาวกว่ารากอื่นๆ และมีรากแขนงแตกออกมาจากรากแก้วที่ปลายรากแขนงจะมีรากขนอ่อนงอกออกมา ยกตัวอย่างเช่น รากผักบุ้ง รากผักชี เป็นต้น รากฝอยมีลักษณะเป็นเส้นเล็กๆ แผ่ออกไปรอบโคนต้น แทนรากแก้วที่ฝ่อเสียไป ไม่มีรากใดเป็นรากหลัก พบในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเป็นส่วนใหญ่ ยกตัวอย่างเช่น รากข้าวโพด รากต้นหอมนั่นเอง นอกจากนี้รากยังเปลี่ยนไปทำหน้าที่อย่างอื่นอีกหลายอย่าง เช่น รากสะสมอาหาร ยกตัวอย่างเช่น แครอท หัวผักกาดแดง มันสำปะหลัง มันเทศ มันแก้ว รากค้ำจุนเป็นรากที่ช่วยค้ำยันลำต้นไว้ ยกตัวอย่างเช่น รากข้าวโพด รากโกงกาง รากยึดเกาะเป็นรากสำหรับยึดเกาะลำต้นไว้กับกิ่งไม้อื่น ยกตัวอย่างเช่น พลูด่าง กล้วยไม้ รากสังเคราะห์แสง พืชบางชนิดมีสีเขียวตรงปลายของราก มีไว้ใช้เพื่อสร้างอาหารโดยการสังเคราะห์ด้วยแสง ยกตัวอย่างเช่น รากกล้วยไม้ รากหายใจ เป็นรากที่มีลักษณะแหลมๆโผล่ขึ้นมาเหนือดินหรือน้ำ ช่วยในการหายใจ ยกตัวอย่างเช่น รากแสม เป็นต้น เป็นยังไงบ้างครับ หน้าที่และส่วนต่างๆของพืช ได้ความรู้กันไปเยอะเลยใช่ไหม วันนี้พี่ไอเดียต้องไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย